สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ยังคะ ได้แต่ลูกปลา
แม่ปลามันไปไหนหมด
เล็ก จ้า
<laughs> สวัสดีครับ โอ้นี่ร้านส้มตำมาตั้งถึงนี่เลยเหรอครับเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปทัวร์ภูเก็ต
ไปเที่ยวภูเก็ตมา
ทั่วเลยนะ
ขับรถกันเหนื่อยจ้า
100 กว่ากิโลนะ
100 กว่าโลครับ
น่าอายุนี่ครับเดี๋ยว
เนี่ยเอาไก่มาย่างให้
นี่ครับเดี๋ยว
เอาไก่มาย่าง <laughs> โอ้
ครับอันนี้นี่ปลา
โหนี่
จัดการย่างเลยไหม
ทุกคน
ฮะ
เอาไก่มาย่าง
เอาไก่มาย่างเลยย่างปลาโดเลย
อันนี้นี่ปลา
โ
ว่างปลา
เอฟ
ห
โอ้
อันนี้รับบทเป็นแม่ค้าขายส้มตำก่อนนะคะ
ปลารอแล้ว
แม่สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับ
มานอนนี่กันเหรอคะเนี่ย
ไม่นอนหรอกก็มาแต่4
ไม่นอน
โมงอะ
ไม่มีใครห้ามใครเลยเนี่ยครอบครัวเนี่ย
ม่วนนะ
ใช่ไหม
กลางวันไปขายของกลางคืนต้องมาสองคนพ่อลูกเขา
ครับ
สนุกภาษาใต้เรียกว่าอะไรคะ
ใน
ภาษาใต้สนุก
ลอยลอย
ร้อยเหรอ
ร้อย
ลอยลอย
โน่นคนใต้
อืม
นี่ลูกใคร
อ๋อ
นี่คนใต้
อ๋อแม่ไม่ใช่คนใต้
แม่คนเชียงราย
คือ
เอ้า
อ๋อ ที่พ่อได้ดูคลิปได้ดูอะไรอะนะเพราะว่าเป็นคนเหนือเราไปถ่ายคลิปทางเหนือ
นั่น ป้าเป็นคนเหนือ
เอาไก่มานี่เอามาย่าง
คื
มาได้ลูกสะใภ้ที่นี่
อน้องเขาอะ ติดตามเราตกปลาจากภาคเหนือเนาะพ่อแม่โอ้ทั้งครอบครัวเลยอะ
ย่าง
แล้วเราก็เล่ร่อนมาจนถึงกระบี่ ใช่พอน้องเขารู้ว่าเรามาปุ๊บ เขา มาเปิดบูธส้มตำให้เรากินกันเลยทุกคน
นี่แต่จะเห็นตัวเองเขาดูกันคนละเครื่องเลยนะ
ใช่
นี่
นี่
คนละเครื่อง
ไม่ได้ช่วยอะไรเนี่ยได้ มีแต่ของกินนี่แหละครับ
<laughs> โอ้ขอบคุณมากโอ้แค่นี้พี่ก็เกรงใจแย่แล้วเนี่ย
นั่นละโต๊ะละมือ
เฉียงของผมจะไปอ่างน้ำม้า
น้ำม้าน้ำพุนบ้านแม่ไปแล้ว
บ้าน
พ้นใช่ไหม แต่ยังไม่มีโอกาสได้ไป
ทำไร
เนี่ยผมดูคลิปอยู่เผื่อผ่านไปจะได้แวะตาม
ได้เลยหน่อย อยู่เหนือแล้วแฟนอยู่กระบี่ แล้วไปพบรักกันที่ไหน
แล้วแม่มาขายส้มตำตั้งแต่40แล้ว
อ๋อแม่ลงมาก่อน
แม่กับพ่อมาแล้วพี่ชายมาพี่สะใภ้มาน้องสาวมาแล้วน้องสาวพี่สะใภ้เสียที่นี่ทุกคน
อ๋อ
เสียหมดแล้วแล้วพี่ชายกลับเชียงรายอยู่นั้น
พี่ชายกลับเชียงรายครับ
ยังไม่มาที อันนี้มาเข้าโรงเรียนที่นี่
มาเข้าโรงเรียนนี่อ๋อเข้าใจแล้ว
ไม่คำไหน
มื้อนี้เรามีแม่ค้าฝีมือดีของ ปลายพญาเลยนะคะทุกคน
นี่ ตำติดใจใครผ่านปลายพญา จอดตรงซุปเปอร์ชิป
อื
หรือว่าเซเว่นหมู่บ้านตัวอย่าง
แล้วก็ เซเว่นวันนี้มาจอดที่อ่างเก็บน้ำ
ปากหยา
ปากหยา
ของ
หยา
ให้ เปรี้ยว Fishing เหมามาใช่ไหม
น่ารักมากเลย อันนี้ตำอะไรคะ
ตำมะม่วงโคราชค่ะ
แม่ค้าส้มตำ
ส้มตำปีร้อยวันแล้ว
น้ำลายไหล
โน่นคนที่คนขายนี่ปูปลาร้า
อ้าวอันนี้ปูปลาร้าค่ะ
ข้าวเหนียวแซง
เป็นตาแสบ ขอบคุณค่ะ
คืนนี้จะนอนนี่ก็ไปนอนที่บ้านนอนนี่ นอนได้ตรงนี้ไม่มีใคร
จะได้สำนึกผิดบ้าง คนทำคลิปอะ
บันทึกเสียง
อาทิตย์หนึ่งมันน้อยไปเนาะ ใช่ไหม
ครับบางทีเรารอนะบางทีเราก็เข้าใจบางทีเขากว่าจะไปตกกว่าจะทำคลิป
เรากดไปดูยังมีอย่างเก่าอยู่
ยังมียังเก่าอยู่เลยรอเมื่อไหร่ของใหม่จะมาของใหม่
บางทีเราเข้าปุ๊บไอ้ที่เราดูบ่อยๆมันจะขึ้นมาแล้วต้องกดเข้าไปดูอีก
รู้สึกผิดไหม
เดี๋ยวจะต้องจากเวรครับ เดี๋ยวจะต้องจากเวรครับ
แล้วแม่นะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แม่ไม่รู้ตัวหนังสือนะแล้วแม่กดตรงนั้นแม่จะทำอะไรแม่ก็พูดออก สอนทั้งนั้นแหละ แม่อ่านไม่ได้
เพราะว่าตกทุกวันแล้วก็ดูทุกวันดูอย่างนั้นปลาเราปล่อยตกก็มานอนดูโทรศัพท์
แล้วจะให้เลิกตกปลาได้ไงเนี่ย
สำหรับค่ำคืนนี้เปรี้ยวก็ขอปิดภาพบรรยากาศในการนั่งทานอาหารไปพร้อมๆกับ FC เลยนะคะ และความน่ารักของครอบครัวเขานะคะ เขาขายส้มตำเป็นอาชีพ แล้ววันนี้เขารู้ว่าเปรี้ยวจะมาที่นี่เขาก็เลยมารอเราตั้งแต่บ่าย3 โมงอะแล้วเขาชอบดูคลิปตกปลาเราทั้งครอบครัวเลยนะคะ แม่บอกว่าดูกันคนละเครื่องเลย ถ้าทุกคนได้ดูคลิปตกปลาของเปรี้ยวอาจจะสังเกตเห็นได้ว่าไม่ว่าเปรี้ยวจะไปที่ไหนภาคไหนจังหวัดอะไร ก็จะเจอ FC ที่เขามีน้ำใจแบบนี้ตลอดเลย แต่เปรี้ยวก็ขอบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็น FC ที่ซื้อของมาให้หรือว่าไม่มีของมาให้เปรี้ยวไม่ได้ติดอะไรตรงนั้นเลยนะ ขอแค่แบบว่าเข้ามาพูดคุยแล้วก็ชื่นชอบเราแค่นั้นเอง แค่นี้เปรี้ยวก็มีความสุขมากๆแล้วค่ะส่วนเรื่องน้ำใจข้าวของไม่ว่าจะมากหรือน้อยอ่ะสำหรับเปรี้ยวมันยิ่งใหญ่เสมอยิ่งใหญ่จริงๆ คือมันเป็นความสุขที่เปรี้ยวอธิบายออกมาไม่ถูกเลย ถ้าใครได้ดูคลิปจะรู้เลยว่าเปรี้ยวมีความสุขแล้วก็ซึ้งใจมากจริงๆ แล้วเขาก็บอกว่าไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะว่าเราสองคนจะมาที่นี่เขาไม่คิดเลยว่าจะเจอเราด้วยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาชอบดูคลิปเรามาก แล้วเขาก็เพิ่งเริ่มมาหัดตกปลาด้วย เนี่ยทุกคนเปรี้ยวถึงบอกว่ามันเป็นความสุขที่เปรี้ยวอธิบายไม่ถูกจริงๆนะคะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกที่ทุกภาคเลยนะคะ ที่ให้การต้อนรับแล้วก็ชื่นชอบเรานะคะ
เดี๋ยวเราไปตี ตรงนู้นกันด้วยนะทุกคน ตรงนู้นกลางวันจะมีผู้พันมาตก ประจำ แต่ผู้พันบอกว่ากลางคืนตีไปเลย เราก็เลยลองไปตีไว้ เพราะว่ากลางคืน เราคิดว่าปลาน่าจะมาเก็บเหยื่อกินบ้างแหละ
และยังไกลอ่ะห่างจากรถอ่ะ กว่าจะวิ่งมาถึงถ้าปลากิน เธอนอนนี่แหละ
ฮะ
นอนตรงนี้แหละ เดี๋ยวไม่ทัน
บนถนนนะนะ
อืม
ขอบใจ
ไกลนะเนี่ยไม่ใช่ใกล้ๆ
นี่ตรงนี้ ให้กินเถอะจะวิ่งให้ทัน
นอนก่อนนะคะทุกคนสำหรับค่ำคืนนี้ก็ฝันดีนะคะ ตอนนี้ตีเบ็ดไว้2ที่ตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคืนนี้ปลาจะกินไหม ยังไงก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะบ๊ายบายฝันดีค่ะ
สวัสดีทุกคนเรามาเข้าเรื่องตกปลากันดีกว่า ตื่นเช้ามาฝนตกทริปเนี้ยอยู่จังหวัดกระบี่กับพี่หนึ่ง FC เปรี้ยว Fishing พี่หนึ่งเนี่ยดูคลิปประจำเลยแล้วเห็นเราค่อยๆเลาะลงมาใช่ไหมอะไรนะประจวบแล้วชุมพรแล้วนครแล้วสักพักโผล่ที่ไหนลานปูดำ
ลานปูดำ
พี่หนึ่งก็เลยชวนเรามาปากหยาที่เนี่ยพี่หนึ่งตกปลาอะไรนะก่อนนะ
ปลานิล
ปลานิลปลานิลตัวใหญ่ไหม
2 กิโล 8ที่ได้ใหญ่สุด
2 โล ใหญ่สุด2 โล 8ทุกคน
ที่พี่ได้นะ
ใช่
แต่ใหญ่กว่านั้นก็มี
ใหญ่กว่านั้นก็มี
3
ปีที่แล้วเดือนนี้แหละทุกคนที่พี่หนึ่งได้คือจริงๆเราจะมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาแต่ปีนี้เราทำกล้องรถยนต์ด้วยขายลงมาเรื่อยๆก็เลยมาถึงกระบี่ทริปนี้เหมือนเดิมตกปลากับเหยื่อเปรี้ยว Fishing หัวเผือกบวกลำซิ่งปลานิลก็ใหญ่ยี่สกก็ใหญ่เดี๋ยวมาดูว่าจะได้อะไรหรือไม่ได้เลย ใส่ผสมเหยื่อทุกคนลำซิ่งเฮ้ยโอ้โหวัยรุ่นอ่ะ
ผม
หอม
นี่แหละ
ชิมไหม
คู่นี้แหละ2 โลกิโล2 กิโล 8
2 กิโล 8
ได้มาแล้ว
ไปทุกคนลุยกันต่อไม่รอแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะมามัดชุดสายหน้ากันค่ะเปรี้ยวจะใช้ตะกร้อวิ่งเปรี้ยว Fishing นะ3 เส้น15 กรัมนะคะนี่เดี๋ยวใส่ตะกร้อไปก่อนทริปนี้เรามาตามล่าหาปลานิลยักษ์นะคะ นางฟ้าของอ่างปากหยาใช่ไหมคะพี่หนึ่งเราก็เลยใช้เอ็นไทฟิน10 ปอนด์นะคะทุกคนสายหวานนะต้องบอกว่าใช้ทุกทริปทุก EP เลยนะคะเอ็นถ้าใครได้ดูคลิปนี่นะคะใช้ตัวเบ็ด2ขอสายหวานปะเดี๋ยวไปปั้นเหยื่อก่อนหุ้มไปเลยทั้งตะกร้อ ไม่ถึงว่ะ มาเตรียมทำกับข้าวกันนะคะทุกคน มื้อนี้จะเป็น คั่วไก่ เขาเรียกคั่วไก่ปะ ผัดคั่วไก่เส้นใหญ่ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ประมาณนี้ เดี๋ยวจะคีบเส้นก่อนนะ อันนี้ทำเผื่อพี่หนึ่งด้วยนะคะ เส้นใหญ่แต่ทำไมมันแบบ มันไม่ใหญ่เลยอะ ไม่ค่อยใหญ่ ชุบ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มหมักไก่กันก่อนนะคะ อันนี้เราใช้เป็นอกไก่ เดี๋ยวจะหมักให้เขา นุ่มแล้วก็มีรสชาติ ใส่ซอสหอย ข้าวทอง ก็น้ำตาล อันนี้เพิ่มความนุ่มก็คือน้ำมันพืช ใส่ไปเลย1ช้อน ก็พริกไทยค่ะ คนให้เข้ากัน จริงๆเขาต้องหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ไม่รู้เราจะหมักไว้ถึงหรือเปล่า มาเตรียมผัดกันเลยค่ะทุกคน อันดับแรกใส่น้ำมันไปก่อนนะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ นี่เราจะให้ควันเขาเยอะๆแบบนี้เลย โอ้ยเสียดายลมมา ก็ใส่ไปเลย ใส่กระเทียมไปก่อน จริงๆถ้าเป็นแถวบ้านเราก็ต้องใส่กระเทียมก่อนที่จะผัดอะไรนะ ให้กระเทียมหอมๆก่อน แต่นี้เดี๋ยวกระเทียมมันจะไหม้ ใส่ไข่ค่ะ ยีไข่ก่อน และนี่ค่ะ เส้นใหญ่ เหมือนกระทะมันเล็กไปนะ ขั้นตอนสุดท้าย ต้นหอม เรียบร้อยค่ะ คั่วไก่ง่ายๆ เดี๋ยวตักเสิร์ฟ พี่หนึ่งก่อนนะคะ
แขกรับเชิญ
อาหารเช้า
ให้แขกขี้แตกก่อน <laughs> หยอกหยอก
ปรุงได้นะคะพี่หนึ่ง
โอเค
มีเครื่องปรุงอยู่ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับผม
นี่ คุณลง ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ก๋วยเตี๋ยว
กวนเลยขอบคุณมากมา
เตี๋ยวไก่คั่ว
ข้างเคียงข้างเคียง ได้จากข้างบ้าน
ครับ ข้างบ้าน
ครับเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ โอ
เดี๋ยว้ผมคืนเลยนะครับ
ครับผม
ผมเป็นคนขี้เกียจเนี่ยครับ ขอบคุณน่าอร่อยนะ
<laughs>
อย่าลักของโจรเขาเลย
ครับ
อร่อยอร่อย
อร่อย
ครับอร่อยเลย
ลักของโจรเขาแล้ว
นี่หนังเฉยๆจ้ะ
มาทุกคนกินข้าวกัน หนึบหนึบ โอ้ยโอ้โห เพียนยักษ์มาแล้วทุกคน ตัวใหญ่ ตัวเพียนยักษ์ ครึ่งโล โอ้โห
สวัสดีตอน เที่ยงครึ่งค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งแล้วนะคะ จากที่ทำโน่นทำนี่ ปลาก็ยังไม่กินเลยหมายถึงปลานิลนะคะ แต่ว่าพวกปลาตะเพียนปลาน้อยอ่ะกินอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ก็ บรรยากาศดีมากๆเลย กะว่าถ้าปลาไม่กินก็จะนอนพักนะคะ เพราะว่าเปรี้ยวไม่สบายด้วยนะ ก็เลยแบบจะดูเก้กังๆมึนๆงงๆนะคะ ก็เดี๋ยวนอนรอปลาก่อนละกัน เพราะว่า เมื่อเช้าฝนตกสักพักแดดออก ตอนนี้ครึ้มลมมาอีกแล้ว ถ้าปลาไม่กินก็ทำกับข้าวต่อเลยนะคะ ช่วงเย็นๆ แต่ตอนนี้ขอนอนพักรอปลาก่อนนะคะ ฝนมาอีกแล้วทุกคน ชูน ตอนนี้เย็นแล้วนะคะ ไม่มีปลาใหญ่โดดเลยทั้งวัน แล้วก็เดี๋ยวฝนเดี๋ยวหยุดนะคะ ปกติอะช่วงเย็นๆอะเห็นพี่หนึ่งเขาบอกว่าปลาจะโดดนะ ตัวใหญ่แต่วันนี้ยังไม่เห็นเลย ก็เปลี่ยนเหยื่อตีไปอีกชุดหนึ่งนะคะไป
ปลาอะไร
เปรี้ยว
ใช้ปลาเปรี้ยวนะ
จ้ะ
มา
แซ่บ
อุ้ย
เอาดูดูดู ปึ๊บอ้าวใช้สวย
ที่มันเล็กด้วย สวย
ขอบคุณค่ะ อุ้ยตัวเบ็ดหลุดพอดีเลย ปลาเปรี้ยวมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้เขาจะเอาไปทำปลาส้ม สวยอยู่นะ ตัวใหญ่ตะเพียนตัวใหญ่ ปลานิลยังไม่มานะคะ เอาปลาไว้ไปก่อน ปลาขาวไปก่อน นี่ทุกคนเมื่อ FC มาเที่ยวหา คือเขาทำให้กินด้วยนะ ไม่ได้ทำให้เขากิน ฝนก็ตก
โอ้ยเหมือนดื้อนะ
น่ารักมากเลย ใส่ไข่ไหม
ใช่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 
อ๋อ
เด็กใช่ไม่ได้โตได้เลยก็ได้ ยังไง
เอ้ยปลากินเนี่ย
ใส่กี่ใบ
แล้วแต่เลย เราเน้นโปรตีนจัดได้เลย
อ้าวงั้นใส่หมดเลยนะ
ไอ้ที่ว่ามีตอนที่ชอบมากที่สุดก็ตอนไอ้แผ่นดินไหวนั่นแหละ
โอ้โห ทำไมไม่ชอบคลิปนั้นน่ะ
มัน
มันตลกเหรอ
ตอนแรกคือปลาใหญ่ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ไอ้ที่ ตัวพี่เคว่าไงอยากเห็นหน้ามันไหมใช่ไหมเออ
อ๋อ
แต่ก็ตื้อจนได้นะกระโห้
ใช่
ตัวแรกน่าจะเป็นกระโห้เหมือนกันนะผมว่า
ใช่ค่ะ
เออดึงแรงมาก
แต่ใจอะอยากได้ยี่สกมากกว่า เพราะว่ากระโห้อะมันเหมือนพอมันเข้าแล้วยี่สกมันหายไปเลย
อ๋อ
มันกินไม่ถี่จริงๆอะเบื้องหลังอะเหนื่อย
อ๋อ อืมอืม
กว่าจะได้แต่ละคลิปแต่อะไร
เพราะว่าเราดูตอนที่แต่ปลามันกินเบ็ดนะก่อนที่ปลาจะกินเบ็ดคือเรานะกว่าจะได้เราเข้าใจ
ใช่ค่ะ
อ้าว เรียบร้อย
ยิ่งลำปงลำปางนะโอ้
และสงสารคลิปนั่นแหละที่ว่ารถมันติดลม
คือจริงๆอ่ะคลิปนั้นอ่ะไม่คิดว่าแบบว่าจะมีคนสงสารเราขนาดนั้นด้วย แล้วแบบเขาก็มองว่ามันแป๊บเดียวใช่ เพราะว่าเราตัดออกมาแป๊บเดียว แต่ความเป็นจริงคือเราอยู่ตรงนั้นแบบโอ้ เป็นชั่วโมงอ่ะ
นั่นแหละคือเขาหันมาดูแฟนของตัวเองเออเมียกูมันไม่น่าทำอย่างนี้นะแบบ
ไม่ต้องลอง
เอออันนี้โหมาอุ้มไม้อะไรเนี้ยไปโอ้โหตัวนี้เลอะเทอะ
เอาลูกน้องมาด้วย
เคยังอึ้งอ่ะ
เอา
นั่นแหละ
เอาเลยใช่ไหม
แม่ยังพูดเลยเปิดให้แม่ดูเมื่อคืนโอ้โหบอกน่าสงสาร กูทำ
ใช่แล้วก็แบบซึ้งมากเลยแบบมีแต่คนสงสารเรา
อืม
แต่เราก็ทำด้วยความที่แบบบ้านๆของเราอ่ะ มันเหนื่อย
สนุกเหมือนกันนะไปทั้งเหนื่อยทั้งสนุก
โอ้โห
ดู ตะเพียน ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก20 ตัว
ทุกคนได้ยินเสียงไหม มาแล้ว
ตกทั้งวันเลยฝนนะ <laughs> ตกทั้งวัน ตกจนชินแล้ว
ตกจนชินแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
เมื่อวานปรับตัวไม่ได้ วันนี้ไม่ได้กินผมแล้ว
วันนี้ทั้งวันเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวาน
มีไซส์ไปหาอีกคันนึงแล้ว โอ้โห มีไซส์ ตะเพียน โอ้โห คน มันไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ยตะเพียนที่เนี่ย ดู ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก
สำหรับคลิปนี้นะคะ จากที่ทุกคนได้ดูตั้งแต่ต้นจนมาถึงตอนนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าฝนตกตลอดตกแทบทุกชั่วโมง คือไม่แทบหรอกค่ะ ตกทุกชั่วโมงเลย 1 ชั่วโมงนี่คือตกประมาณ 2-3 รอบนะคะ จากที่เปรี้ยวนั่งพากย์เสียงอยู่ตอนนี้ก็คือ ไม่สบายด้วยนะคะ เพราะว่าเจอฝนภาคใต้เข้าไป
กลับแล้วค่ะทุกคน อ่างเก็บน้ำคลองหยา โอ้โห สมคำเล่าลือเลยฝนภาคใต้ คือแบบตกทุกชั่วโมงอ่ะ เขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากนะ นู่นมาแล้ว ก็เลยต้องรีบกลับก่อน อันนี้พี่หนึ่งจะไปทำอะไรคะเนี่ย
ทำปลาส้มปลาเปรี้ยวอ่ะ
ปลาเปรี้ยวปลาส้ม แล้วดูทุกคนดูตัว นี่ตัวเล็กตัวใหญ่ปะปนกันไปแต่โหไซส์สวยนะ ไอตัวไซส์เนี้ยเนี่ยค่ะ แม่ของพี่วิมบอกว่า3 ตัว 50 บาท ป๊าด แล้วคือไม่เคยพอขายอ่ะ ก็นี่นะคะ ผลงานหัวเผือกลันซิ่งเปียว fishing นี่แหละ ประมาณนี้กับอ่างคลองหยาค่ะ เดี๋ยวเราต้องได้มาอีกนะทุกคน
สำหรับคลิปนี้เปรี้ยวก็ขอฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนานา FC ทุกๆคนทุกๆท่านที่รับชมช่องน้อยๆของเปรี้ยว Fishing มาจนถึงตอนนี้นะคะ การมาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำคลองหยาในครั้งนี้เปรี้ยวอาจจะไม่ได้ปลาตามที่เปรี้ยวต้องการ แต่ว่าที่ได้มากกว่านั้นก็คือมิตรภาพดีๆ ที่จริงใจจาก FC ล้วนๆเลยค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแต่ละที่ที่เปรี้ยวไปเปรี้ยวมีความสุขที่ได้จาก FC มากๆเลย